อะไรเอ่ย ไอ้ดำ ไอ้แดงไปเที่ยว ไอ้เขียวอยู่บ้าน บอกให้ก็ได้ว่าใบไม้ร่วง ไอ้ดำ ไอ้แดงคือใบไม้ที่เริ่มเหี่ยว ไอ้เขียวคือใบไม้ที่ยังสดและคาต้นอยู่ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
รกหญ้าดีกว่ารกคนจริงหรือ ไม่ได้ทำคลิปเพื่อบูลลี่ใครนะคะ ทำคลิปในแง่ที่ว่าหากหญ้ารก เราไม้กวาดมากวาดอย่างนี้แหละค่ะ ต้นหญ้าใบหญ้าใบไม้ ในกรณีนี้ยาย่าถือว่าใช้คำว่าหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ หากรกก็เอามากวาด กวาดอย่างนี้ กวาดใส่กระสอบ มีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวจะนำไปดูประโยชน์ตอนท้ายท้ายคลิปนะคะ บ้านอยู่ติดกับสวนยางดูร่มรื่นค่ะ บ้านไม่ค่อยร้อน แต่ผลพลอยได้ก็คือจะมีใบไม้หรือใบยางพาราร่วงมาอย่างนี้ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถือว่าธรรมชาติให้รางวัลเราค่ะ นอกจากให้ความร่มรื่นแล้วนะคะ ยังให้ปุ๋ยเผื่อแผ่มาถึงต้นไม้ที่ปลูกอีกค่ะ เก็บโกยใส่กระสอบไว้อย่างนี้นะคะ ใบยางเหล่านี้เราไม่ต้องซื้อค่ะ เราไปซื้อใบก้ามปูก็ราคาสูงอยู่นะคะ ใบยางพาราร่วงมาให้ถึงหน้าบ้าน อย่างนี้เงินทั้งนั้นเลย เก็บใส่กระสอบค่ะ กวาดเก็บเท่าที่มีเวลานะคะ วันไหนไม่ว่างก็ปล่อยให้ลมพัดปลิวเล่นอยู่ริมถนนไปก่อน วันไหนมีเวลาว่างก็จับไม้กวาดกับที่โกยมา แล้วกวาดกวาดอย่างนี้แหละค่ะ กวาดไอ้ดำไอ้แดงลงไปอยู่ในกระสอบนะคะ ส่วนไอ้เขียวที่อยู่บนกิ่งค่อยวันอื่น เมื่อถึงเวลาเขาดำเขาแดง หรือลมพัดแรงๆ แม้เขียวก็เขียวเถอะค่ะ ก็ยังปลิวลงมาให้เราได้กวาดกันเลย รกหญ้าดีกว่ารกคน ความหมายของยาย่าก็คือใบไม้ใบหญ้าเราก็กวาดเก็บเพื่อไปทำปุ๋ยได้ต่อนะคะ แต่ถ้าเต็มไปด้วยคนร้ายหรือผู้ร้ายก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เลย แต่ถ้าเป็นหญ้าเป็นใบไม้เหล่านี้เรากวาดใส่กระสอบนะคะ แล้วเอาไปวางไว้เฉยๆค่ะ วางไว้เฉยๆ เป็นเวลาหลายๆเดือนทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะนำให้ไปดูนะคะยาย่าวางไว้เฉยๆ1ปีกว่าค่ะ1ปีกว่าเราก็สามารถนำเขามาใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ เมื่อเก็บใบไม้เสร็จแล้วก็ใส่กระสอบไว้แบบนี้นะคะ ปิดปากกระสอบ วางลืมไว้เลยค่ะ วางไว้เฉยๆ ไม่ต้องรดน้ำใดๆเลย วางลืมไว้เลย เป็นเวลาประมาณ 1 ปีกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้เขาย่อยเขาเปื่อย พร้อมที่จะไปเป็นอาหารให้พืชได้แล้ว ดูสิคะ มีต้นหญ้าเล็กๆเกิดขึ้นด้วย นี่คือต้นหญ้านะคะ อีกต้นหนึ่งเหมือนจะเป็นต้นตำลึงค่ะ นี่คือยาย่าก็วางไว้นะคะ ก็ตั้งใจว่าวันนี้จะนำไปใช้นะคะ จะนำไปใช้โรยในกระถางต้นไม้เพื่อนๆดูสิคะ สวยขนาดไหนเนี่ยร่วงหมดเลยค่ะ เป็นใบไม้เพียวๆ 100% เลย ไม่มีส่วนผสมของดินเลยนะคะ นี่คือใบไม้ที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อบำรุงต้นไม้ต่อไปค่ะ ในใบไม้จะมีธาตุอาหารไนโตรเจนสูงนะคะ คือจะช่วยบำรุงลำต้นกิ่งก้านใบ ซึ่งบำรุงกับไม้ทุกชนิดนะคะ เพราะไม้ทุกชนิดก็มีลำต้นกิ่งก้านใบค่ะ นี่แหละเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ หรือจะนำไปผึ่งแดดอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ หากไม่ใช้เราก็ปิดไว้อย่างนี้ ในอีกกระสอบหนึ่งนะคะ อีกกระสอบหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ คือเป็นใบไม้ชนิดเดียวกัน เมื่อก่อนเต็มกระสอบนะคะ ตอนที่เก็บใหม่ๆ พอเขาย่อยสลายเขาก็ยุบตัวลง จนเหลือไม่ถึงครึ่งกระสอบค่ะ นี่คือส่วนที่ดีที่ธรรมชาติให้มานะคะ หากเราขยันหน่อยหมั่นกวาดเรื่อยๆ เราก็จะได้ปุ๋ยจากธรรมชาติเหล่านี้มาใช้ได้ตลอดไปค่ะ โดยไม่ต้องควักตังค์ไปซื้อนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ซื้อเลยค่ะ คุ้มค่ากว่า หากสุขภาพเราไม่ให้นะคะ หากเรายังแข็งแรงปกติอยู่ เก็บเถอะค่ะ ใบไม้ข้างๆบ้านนะคะ ก็จะทำให้บริเวณบ้านของเราไม่รกด้วย แต่ถ้ารอบตัวเรามีคนดีๆนะคะ รกคนดีกว่ารกหญ้าค่ะ เพราะคนดีๆจะมีพลัง ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย